สวัสดีครับ พบกันทางช่องคลิปทีเด็ดบอลดังนะฮะกับ 2 นาทีกับบอลผ้าป่านะครับ วันนี้ทีมที่คนเชียร์เยอะสุดเลสเตอร์นะครับ เจอกับฟอเรสต์ราคาครึ่งควบลูกคนแห่เชียร์เลสเตอร์เยอะสุดในฝั่งเอเชียนแฮนดิแคปพูลยุโรปเหมือนกันเลยครับ คนเชียร์เลสเตอร์จะชนะทางฟอเรสต์ได้พูดง่ายๆว่าวันนี้บอลน้อยด้วยนะครับ แล้วก็กระแสเนี่ยทั้งเซียนทั้งคนที่ นักลงทุนเนี่ยไปทางเลสเตอร์นะครับ เจ้ามือแบกทางฟอเรสต์เอาไว้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ครับซ้ายหรือขวาจะเลือกฝั่งไหนนะครับ ก็แน่นอนครับทัศนะของผมสามารถติดตามได้ทาง Line @boo96 นะครับกับตัว VIP แล้วก็ตัวบอลสเต็ปนะครับสามารถรับได้แบบไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงแค่เป็นสมาชิกของ W88 นะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์ให้ทีมฟูลแลมในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับหลักการลุ้นหลักการเชียร์ก็เลือกเว็บไซต์ที่การันตีความน่าเชื่อถือได้นะครับ ส่วนในกรณีของบอลผ้าป่าเนี่ยในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับก็คือเสาร์อาทิตย์เมื่อวันเสาร์เนี่ยจะเป็นทางลิเวอร์พูลนะครับกับเรทลูกควบลูกครึ่งปรากฏว่าเสมอเสียนะครับบอลผ้าป่าเสีย แล้วก็วันอาทิตย์เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรอัลมาดริดกับราคาลูกครึ่งเสมอครับ บอลผ้าป่าหลุดมา 2 วันแล้วเข้าสู่วันจันทร์วันนี้มาดูกันต่อครับว่าเลสเตอร์นะฮะตัวอีกหนึ่งตัวที่ดูว่าจะใสมากเนี่ยจะหลุดเหมือนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ นี่คือ 2 นาทีสั้นๆครับกับบอลผ้าป่าสามารถติดตามกันได้นะครับที่ช่องแห่งนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านสมหวังกับการดูฟุตบอลครับ